นี่คืออ๋อง เด็กหนุ่มวัยคะนองที่ริอาจไปลองสิ่งเสพติด เขามักจะมีอาการมือสั่น ผิวหมองคล้ำ ระแวงตลอดเวลา แต่ตอนนี้อ๋องอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้คุณครูมีข่าวจะมาประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นข่าวดีสำหรับนักเรียนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผู้ใดเสพยาเสพติดหรือมีไว้ในครอบครอง นักเรียนสามารถสมัครใจขอเข้ารับการบำบัดรักษาในสถานพยาบาลยาเสพติดได้เลย ก่อนที่เจ้าหน้าที่พนักงานสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจนะครับจะตรวจพบ การสมัครใจนักเรียนคนไหนอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาเจอกันได้ที่ห้องพยาบาลครับ
เฮ้ย เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกันแล้วนะเว้ย ไปกัน ไปดิ
ตอนนี้ทุกคนได้เข้าสู่กระบวนการบำบัดแล้วนะครับ
เฮ้ย เสียงใครวะ
ขั้นตอนแรก คัดกรองผู้ใช้สารเสพติด โดยการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ โดยโรงพยาบาลของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อยืนยันผล ขั้นตอนต่อไป ประเมินสภาพการใช้สารเสพติด หลังจากการประเมินสภาพการใช้สารเสพติด ก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาผู้ติดสารเสพติดโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ขั้นตอนในการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด สามารถแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นเตรียมการ เป็นการศึกษาประวัติข้อมูล และภูมิหลังของผู้ติดยาเสพติด เพื่อชักจูงให้คำแนะนำ และกระตุ้นให้ผู้ติดยาเสพติดมีความตั้งใจในการรักษา การดำเนินการทางการแพทย์ ได้แก่ การตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ ชั่งน้ำหนัก ขั้นตอนถอนพิษยา การดำเนินการทางการแพทย์ การให้ยาชนิดอื่นทดแทน เช่น เมทาโดน ยาสมุนไพร หรือให้เลิกเสพทันทีที่เรียกว่าหักดิบ แบ่งเป็นการถอนพิษแบบผู้ป่วยนอก คือไม่ต้องค้างคืนในสถานพยาบาล แต่ต้องรับประทานยาตามเวลาที่กำหนด และแบบผู้ป่วยใน คือการค้างคืนในสถานพยาบาล ซึ่งนอกจากจะถอนพิษแล้ว ยังมีการรักษาโรคแทรกซ้อนต่างๆ รวมทั้งให้ความรู้ เช่น การดูแลรักษาสุขภาพเป็นต้น ขั้นตอนการฟื้นฟูสมรรถภาพ เป็นการปรับสภาพร่างกายและจิตใจของผู้เลิกยาให้มีความเข้มแข็ง ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ และพฤติกรรมให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปกติ มีการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การให้คำแนะนำปรึกษา ทั้งเป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่ม ขั้นตอนการติดตามดูแล เป็นการติดตามดูแลผู้เลิกยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษาทั้งสามขั้นตอน เพื่อให้คำแนะนำปรึกษาให้กำลังใจ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้หวนกลับไปเสพยาซ้ำอีก
หยุด ติดนี้ หน้าเข้าขวา มีอะไรไหมครับ ไม่มีนะติดอะไรครับ
เอาล่ะ ในเมื่อทุกคนรู้ทั้งขั้นตอนและข้อดีของการบำบัดแล้ว ทีนี้ถึงตาพวกคุณแล้วครับ ว่าคุณจะเลือกเส้นทางแบบอ๋อง หรือว่าจะเลือกเส้นทางแบบเด็กกลุ่มนั้น
อ๋อง อ๋อง ไอ้อ๋อง